มา มา มาคิดกันมา มา มา มาฟังกันมา มา มา มาดูกันมา ชวนกันมาชวนกันมาชวนกันมาสนุกด้วยกันชวนกันมาชวนกันมาชวนกันมามาเล่นด้วยกันชวนเพื่อนๆของเธอและชวนเพื่อนๆของฉันเพื่อนเพื่อนเราทั้งนั้นรักกันเล่นกันสนุกจัง
สวัสดีค่ะทุกๆคนรายการคิดสนุกมาแล้วค่ะ วันนี้แม่ฟอนมากับ
นายครับโอเต้ครับเอมี่ค่ะใบบัวค่ะ
พวกเราทุกๆคนมาชวนเด็กๆคิดสนุกแล้วค่ะ ไหนขอเสียงสมาชิกคิดสนุกหน่อย เด็กๆทั้งบ้านที่ได้ยินเสียงนี้แล้วนะคะ ลุกขึ้นมาเลยเตรียมตัวขยับร่างกายให้ร่างกายของเราแข็งแรงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีนะค่ะ เอวาค่ะ ตองครับ ลีโอครับ มาลินค่ะ โฟค่ะ
เรามีเรามีความคล่องตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ เรามีเรามีความว่องไว หนึ่งและสองและสามและสี่ เชื่อมันเชื่อมันเรามั่นใจ นี่แหละนี่แหละตัวของเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งและสองและสามและสี่ นี่แหละตัวของเรา ไม่คิดไม่คิดที่จะยอมแพ้ ห้า หก เจ็ด แปด ขอแค่ขอขอแค่เริ่มต้นใหม่ ห้าและหกและเจ็ดและแปด เชื่อมันเชื่อมันเรามั่นใจ นี่แหละนี่แหละตัวของเรา ห้า หก เจ็ด แปด ห้าและหกและเจ็ดและแปด นี่แหละตัวของเรา เดินหน้าเดินหน้าอย่างกล้าหาญเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ยิ้มรับยิ้มรับให้กับทุกอย่าง เก้าและสิบและสิบเอ็ดและสิบสองเชื่อมันเชื่อมันเรามั่นใจ นี่แหละนี่แหละตัวของเรา เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เก้าและสิบและสิบเอ็ดและสิบสอง นี่แหละตัวของเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้าและหกและเจ็ดและแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เก้าและสิบและสิบเอ็ดและสิบสอง นี่แหละตัวของเรา นี่แหละตัวของเรา นี่แหละตัวของเรา
เด็กๆค่ะพวกเราก็ออกกำลังกายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ร่างกายแข็งแรงแล้วได้เวลามาสนุกกันแล้วค่ะพร้อมจะสนุกหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ต่อไปนะคะพวกเราจะได้สนุกด้วยกันกับเกมสนุกๆในวันนี้ไปกันเลยไหม
ไปเลยค่ะ
เกมในวันนี้นะคะมีชื่อว่าเกมจำได้ไหม เกมจำได้ไหม วิธีการเล่นเกมแม่ฟอนจะมีแผ่นโจทย์การเรียงของรูปต่างๆที่แตกต่างกันทั้งสีและรูปร่างเด็กๆจะต้องจำโจทย์ให้ได้ในเวลาเพียงสิบวินาทีให้เด็กๆช่วยกันจำและหยิบรูปร่างต่างๆนำมาเรียงในช่องให้ถูกต้องทั้งสีและรูปร่างให้ครบทั้งห้าตำแหน่งเด็กๆทางบ้านมาช่วยกันจำและลุ้นไปด้วยกันนะคะ ในมือแม่ฟอนนะคะมีโจทย์เรียบร้อยแล้วแม่ฟอนจะมาบอกเทคนิคการเล่นเกมนี้ให้อยากรู้ไหมคะเด็กๆ
อยากรู้ค่ะ
ตำแหน่งที่เด็กๆต้องจำห้าตำแหน่งเลยใช่ไหมเด็กๆมีกันกี่คนคะ
สี่คนค่ะ
ถ้าจะทำให้ถูกต้องหมดทั้งห้าตำแหน่งเราต้องร่วมมือกันวางแผนก่อนว่าใครจะจำตำแหน่งไหนจำให้ได้ทั้งรูปร่างและสีได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พร้อมเล่นหรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้วค่ะ
เด็กๆทางบ้านค่ะดูโจทย์ฝึกจำและสนุกไปพร้อมๆกับสมาชิกคิดสนุกของแม่ฟ้อนนะจะเริ่มแล้วนะเด็กๆจะได้ดูโจทย์เพียงสิบวินาทีและเริ่มค่ะ สาม สอง หนึ่ง ลุ
สีฟ้าอยู่ไหน
ยโอ้โห โอ้โห นี่มีการช่วยกันมีคนหนึ่งทำสองตำแหน่ง
ฟ้า
และหนึ่งตำแหน่ง และน้องเอมมี่
สีเขียวเอามา
มาจบที่ตำแหน่งสุดท้าย
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่
เอาไงใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ เรา
ไม่ใช่แบบนี้เหรอเอาเอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์ แน่ใจนะทั้งรูปร่างและสีนะ กี่เปอร์เซ็นต์มั่นใจกันกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มีคนแบบร้อยร้อยไม่ร้อยอ่ะถือว่าร้อยนะร้อยไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ หนูพันเลยอ่ะหนูพันเลยอ่ะ
อ่ะพันแล้วเหรอโอเคอ่ะพันเปอร์เซ็นต์มาดูซิว่าจะเป็นยังไงจะเฉลยแล้วนะ พันเปอร์เซ็นต์ โถ และ ปิ้ง เป็นยังไงคะ ตรงไม่ตรง
ไม่ตรง
มีอะไรผิด
ตรงเนี้ยมันไม่สีเดียวกันอ่ะมันต้องเป็นสี
มันต้องเป็นสีอะไร
มันต้องเป็นสีส้ม
มีไหมหาดีๆหาดีๆช่วยกันช่วยกัน
เจอแล้วใช่ใช่ไหมใช่ไหม
ช่วยกันช่วยกันอ่ะ
หนูเจอ
โอเคแก้เลยแก้เลยช่วยกันแก้แล้ว
แกหนูแกหนู
โอเค ปรบมือดังๆให้กับทีมเวิร์กรอบแรกค่ะ พร้อมเล่นกันต่อหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
รอบนี้เราจะแก้ตัวใหม่นะเอาให้เป๊ะ ทุกช่องทุกตำแหน่งเลยได้ไหมคะ
ได้ ค่ะ
เยี่ยมมากเลยใครจำตำแหน่งแรก ใครจำตำแหน่งสอง ใครจำตำแหน่งสาม
คนนี้
ใครจำตำแหน่งสี่ และห้าล่ะอ่าช่วยกันจำนะตำแหน่งของตัวเองจำให้ดีนะ
เราจำสองจำสี่ด้วยจำสี่ด้วยจำสี่ด้วยเราจำหนึ่งกับสองเราจำสามสี่ห้า
โอเคค่ะตกลงกันดีๆและทำให้ได้นะแม่ฟอนเอาใจช่วย และข้อต่อไป เด็กๆจะได้ดูสิบวินาทีเริ่ม สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งลุยค่ะ
หนูเจอนี้
โอ้โหรวดเร็วมาก
ว้าย
โอเค
ว้าย
โอเค ตำแหน่งหนึ่งสองเป็นยังไง คราวนี้ มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
อ่ะพอแล้วพอแล้วพันล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
พันล้านเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์
พันล้านเปอร์เซ็นต์แสนเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว เฉลยเลยดีไหมคะ
เฉลยเลยค่ะ
เฉลย
และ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 สมาชิกคิดสนุกของแม่ฟอน จำได้ไหมนะจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
สรุปก็คือจำได้ค่ะ เก่งมากๆเลยไปต่อกันเลยดีไหมคะ
ดีค่ะ
และโจทย์ข้อต่อไปที่เด็กๆจะได้เล่นกันจำได้ไหม ตึง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่มค่ะโอ้โห
ของของเราข้างในนี่ทำไม
ท่องกันอย่างเมามันจำได้ไหมอ่ะจำได้ไหม
ใช่เหรอใช่เหรอ
จำได้ไหม
ไม่ไม่ไม่
จำได้ไหม
ดาววันแรก
ชัวร์เหรอ ชัวร์เหรอ แน่ใจนะ
ไม่ไม่สลับสลับดาวอันแรกดาวอันแรกถูกแล้ว
ไม่ ดาวแรก
โอ้ ชัวร์นะ
ชัวร์ค่ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจค่ะ
ทำไมแม่ฟ้อนไม่แน่ใจเลยล่ะ สรุปจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
เด็กทางบ้านว่าไงคะ จำได้ไหมคะ และคำตอบก็คือ สรุปจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
เยี่ยมมากๆเลย ข้อต่อไป มีเวลาดูเพียง สิบ วินาที เริ่ม สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลุ
ชมพูวงกลมอยู่
อันนี้
ย
ไหน อันนี้อันสุดท้าย อันนี้อันสุดท้าย
ลุยเลย อ่า รอบนี้เราไม่ได้ตกลงก่อนว่าใครจะจำตำแหน่งไหนเด็กๆจะเล่นได้เป็นยังไง
ชมพูวงกลม
ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
จริงๆแล้วอันนี้ อันนี้ดูเหมือนมันต้องอยู่ตรงนี้หรือว่าอันนี้ต้องอยู่ ทำไมทำไมรูปทรงมันคล้ายกันล่ะ
อ่า
ไม่ใช่อันนี้มีห้าอันนี้มีหก ไม่อันนี้ถูกแล้ว
แต่นี่ก็มีหกนะ
อันนี้ถูกแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาออกไปก่อนเพราะยังไม่มีสามเหลี่ยม ขาดสามเหลี่ยม ไม่สีส้มอันเดียวกันไม่ได้สามเหลี่ยม
อ่าน่าสนใจข้อสังเกตนี้น่าสนใจขาดสามเหลี่ยมแต่จะสามเหลี่ยมสีอะไร
สามเหลี่ยม เอาแล้วฉันไปแล้วพอไม่ต้องแล้วฉันไปแล้ว
จะสามเหลี่ยมสีอะไร ชัวร์ไหม
ชัวร์ค่ะ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจค่ะ
แน่ใจไหมคะเอมมี่
แน่ใจค่ะ
แน่ใจไหมคะออเต้
แน่ใจครับ
เฉลยเลยไหมคะ
เฉลยเลยค่ะ
และเด็กๆจะจำได้ไหม จำได้ไหมคะ เยี่ยมมากๆเล
พวกเราช่วยไหม
ยเก่งมากๆเลยค่ะและนี่ก็คือเกมจำได้ไหมนั่นเอง ถ้าเด็กๆทั้งบ้านดูแล้วอยากเล่นเกมจำได้ไหมบ้างนะคะสามารถประดิษฐ์เองได้ไปดูวิธีทำได้ที่ Facebook Fanpage
คิดสนุก
ประดิษฐ์ไม่ยากอย่าลืมทำกันดูนะคะเด็กๆทั้งบ้านนี่สนุกมากเลยสมาชิกคิดสนุกของแม่ฟ้อนยังเล่นกันอยู่เลยค่ะ เล่นเกมสนุกๆกันไปแล้วนะคะรายการคิดสนุกอยากให้เด็กๆทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นได้เวลาไปเจอกับคุณหมอแอมแล้วค่ะ
คิดสนุกสุขภาพดีกับหมอแอมค่ะ เด็กๆ คะ รู้ไหมว่าจริงๆ แล้วฝุ่นที่เรามองเห็นมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ฝุ่นในอากาศที่อยู่รอบตัวเรา มันมีทั้งฝุ่นที่เรามองเห็น แบบนี้ กับฝุ่นขนาดเล็กจิ๋ว จิ๋วแค่ไหน จิ๋วจนเรามองไม่เห็น หรือที่เรียกกันว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้า พี เอ็ม สองจุดห้า นี้ ขนาดที่เล็กจิ๋วของมันทำให้เรามองไม่เห็นค่ะ แต่ว่ามันอันตรายมาก เพราะว่าตัวของมันเนี่ย นอกจากฝุ่นแล้ว มันยังมีพวกโลหะหนักต่างๆ เช่นสารประหลอด สารตะกั่ว และโลหะหนักอีกมากมายที่เป็นอันตรายกับร่างกายเรา แล้วนอกจากเรามองไม่เห็นแล้วนะคะ ด้วยความที่มันเล็กจิ๋ว พอเราสูดหายใจเข้าไป ฮึบ มันก็จะเข้าสู่ปอดเราได้อย่างรวดเร็ว แล้วเมื่อเข้าสู่ปอดก็จะซึมเข้าสู่กระแสเลือด และไปที่อวัยวะต่างๆของร่างกาย รวมถึงสมอง หัวใจ ตับ ลำไส้ และทุกอวัยวะอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกาย เรียกง่ายๆก็คือแย่ทั้งร่างกายเลยค่ะเด็กๆ แต่เด็กๆไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี้ยเรามีวิธีการป้องกันและดูแลตัวเองได้ ข้อแรกเลยก็คือหมั่นเช็คค่าฝุ่นในอากาศค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนี้จะมีแอปพลิเคชันมากมาย ให้คุณพ่อคุณแม่ลองเช็คดูให้ได้นะคะ หากว่าค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐานเช่นสีส้มหรือสีแดง ควรที่จะต้องมีการป้องกันตัวเองค่ะเด็กๆ ใส่หน้ากาก เอ็น เก้าห้า หรือหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยากออกไปเล่นแค่ไหนก็ตาม ก็ห้ามออกไปกลางแจ้งนะคะเด็กๆ เพราะว่าอันตรายมากๆเลย หากเราสูดหายใจเข้าไปขณะวิ่งเล่น อาจจะทำให้เราเหนื่อยหอบ เหนื่อยง่าย เจ็บแน่นหน้าอก และเป็นอันตรายกับปอดได้ค่ะเด็กๆ ข้อสองก็คือ เวลาที่อยู่ในบ้าน อย่าลืมปิดประตู ปิดหน้าต่างด้วยนะคะเด็กๆ เพราะทุกอากาศที่ถ่ายเทเข้ามาในบ้าน มันจะนำพาฝุ่นเข้ามาในบ้านเราได้ด้วยค่ะ และเมื่ออยู่ในบ้านแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเปิดเครื่องฟอกอากาศกันด้วยค่ะเด็กๆ เพราะเจ้าเครื่องฟอกอากาศเนี้ยจะช่วยทำให้ พี เอ็ม สองจุดห้า ของเราเนี่ยลดลงได้ค่ะ และในกรณีที่เราออกไปนอกบ้าน สูดฝุ่นแล้วมีอาการเจ็บแน่นหน้าอก หายใจไม่อิ่ม เหนื่อยหอบ คันตามร่างกาย หรือว่าแสบเคืองตา อย่าลืมบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ เด็กๆ จะได้พาไปรักษาได้ทันท่วงทีค่ะ สุดท้าย เด็กๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ หมอแอมเป็นห่วงค่ะ
เด็กๆทั้งบ้านคะ และตอนนี้ได้เวลาที่เด็กๆทุกคนจะทำตาโตๆ เตรียมสมองให้พร้อม เพราะเราจะมาเล่นเกม คิดสนุกเชาวน์ปัญญาไปด้วยกันค่ะ เด็กๆ คะ แว่นตาของแม่ฟ้อนหายไป ช่วยแม่ฟ้อนหาหน่อยนะคะ ว่าแว่นตาอยู่ไหน เด็กๆจะตอบข้อไหนดีคะ สีฟ้า สีเหลือง สีแดง เลือกข้อไหนเลือกข้อไหน และสีเหลืองเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เด็กๆ คะ แม่ฟอนกำลังจะทำความสะอาดบ้านด้วยเครื่องดูดฝุ่น แต่เราจะต้องเสียบปลั๊กก่อน เด็กๆ ช่วยแม่ฟอนเลือกหน่อยนะคะ ว่าต้องเสียบปลั๊กไหน เด็กๆ จะตอบข้อไหนดีคะ สีฟ้า สีเหลือง สีแดง เลือกข้อไหนเลือกข้อไหน และสีฟ้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ แม่ฟอนกำลังจะซักผ้าค่ะเด็กๆ ช่วยแม่ฟอนแยกผ้าสีกับผ้าขาวหน่อยนะคะ ว่าแต่ในตะกร้านี้มีผ้าสีกี่ตัว เด็กๆตอบกันได้ไหม มีผ้าสีเท่าไหร่กันนะ เด็กๆจะตอบข้อไหนดีคะ สีฟ้า สีเหลือง สีแดง และสีแดงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ แม่ฟอนมีงานบ้านหลายอย่างที่ต้องทำเลยค่ะเด็กๆ แต่เหมือนแม่ฟอนจะลืมทำไปอย่างหนึ่ง เด็กๆช่วยแม่ฟอนดูหน่อยนะคะ ว่าลำดับต่อไปที่แม่ฟอนต้องทำคืออะไร เด็กๆจะตอบข้อไหนดีคะ สีฟ้า สีเหลือง สีแดง และสีเหลืองเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เด็กๆคะในรายการคิดสนุกวันนี้พวกเราได้ออกกำลังกายด้วยกันให้ร่างกายแข็งแรง พวกเราได้เล่นเกมสนุกๆให้จิตใจของเราเบิกบาน พวกเราได้เคล็ดลับการดูแลสุขภาพจากคุณหมอแอม และพวกเราก็ได้บริหารสมองกับคิดสนุกเชาวน์ปัญญา และตอนนี้นะคะ ก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะ
แต่เราจะกลับมาสนุกกันใหม่ ทางช่อง เอ แอล ที วี ทีวีเรียนสนุก ช่องหมายเลขสี่ครับ
กลับมาสนุกด้วยกันในรายการ
คิด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย มาสนุกกันใหม่นะคะเด็กๆ
คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟัง มาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟัง ฟังแล้วก็ต้องคิด หนังสืออะไรพวกเราลองอ่าน อ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดู ดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด คิด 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 คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก